ที่กับกรรมธิการติดตามงบเนาะสถานีที่เราอยู่ตรงนี้ชื่อว่าสถานีคําสวัสด์ซึ่งความน่าสนใจของสถานีนี้คือมันเป็นสถานีรถไฟที่ลาวนะคะเนี่ยเป็นสถานีรถไฟแต่ว่าอันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยมาลงทุนให้ก็คือใช้เอ่อใช้เงินขององค์การมหาชนในกระทรวงการคลังมาลงทุนก็คือทั้งหมดเนี่ยประมาณ900ล้านประเทศไทยอุดหนุนงบป,ประมาณของประเทศเรานะเออสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ให้กู้อีก70%ซนะคะซึ่ง คือจริงๆมันก็น่าจะแบบจุดประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่า,าถ้าทุกคนลองเห็นรอบๆอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเปิดมากี่กี่ปีแล้ววะต้องงัดไปอ่านป้ายเออก็คือเดี๋ยวลองติดป้ายให้คือมีรถไฟเข้าเนี่ยคือสถานีใหญ่ขนาดนี้นะคะใหญ่มากพอสมควรเลยนะมีรถเข้าสองรอบก็คือรอบเช้าเนี่ยก็คือใช้ประมาณสองชั่วโมงแล้วก็รอบเย็นอีกรอบหนึ่งอีกสองชั่วโมงนะคะก็คือกำลังจะบอกว่า ประเทศเราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้สร้างตึกร้างแค่ในประเทศอย่างเดียวเลยเราเรา,าสร้างตึกร้างนอกประเทศด้วยแล้วก็เมื่อกี้ลองคุยเนาะกับเอ่อกับพี่ที่มีความรู้ทางด้านวิศวกรนเขาก็บอกว่า900ล้านนี่ก็แพงไปถนะูกไ,ไป เหมาะสมไม่ไม่กล้าฟันเดี๋ยวเราจะต้องไปดูไส้ในว่าว่าเออเหมาะสมหรือไม่แล้วทุกคนมีนี้คือถ้าเรานั่งรถไฟจากกรุงเทพอภิวัตรเนี่ยผ่านหนองคายเราก็ทางตมปุ๊บปุ๊บเราก็ออกมานี้ได้เลยเราก็จะมาจอดที่เวียงจันทร์ก็คือสถานีคาสวัสดิ์สถานีนี้นะประเทศไทยลงทุนเท่าไหร่นะดูคุ้นคุ้นไหมเออมันเหมือนกรุงเทพอภิวัตไหมอืมเนี่ยยิ่งตรงเนี้ยยิ่ง่งเหมือนเลยไหนคะใช้งบไปเท่าไหร่นี่นะครับเงินไปทั้ง เาร้อยบสาล้านเปนเงินให้่าครับทีเปอร์เซ็นตโอ้คือเอางบนประมาณแผ่นดินใช่คือสมุนประเทศเราเนี่ยทำาภไปเงินเราเงินเราเออสามสิบเปร์เซ็นต์เ้ารอสามว่าล้านแล้วก็เป็นเงินคู้เจ็ดสิบเปอรต์นี่คือเระยอยได้ืแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจ่ายไปแล้วเก้ารอยลนะครับก่อสร้างหกสองเจ็ีหกห้า โดยสำน,นักงานพร้อมร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านายใต้กระทรวงการคัากระทรวงการคซึ่งจริงๆอ่ะมันมันโอเคถูกไหมเพราะว่าถ้ามองในเรื่องของแง่ของการท่องเที่ยวก็มีทั้งเรื่องการท่องเที่ยวเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล<อ>้วพอเราเข้ามาช่วยพัฒนาให้เขาแต่เรื่องบรรลุวัตถุประสงค์ไหมต้องมาดูกันเพราะตอนนี้ก็มีรถไฟวันละรอบนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นกันตรงนี้และที่ผมกังวลที่สุดก็คือว่าสถานีนี้ไม่ได้ใกล้กับสถานีรถไฟของลาวจีน แล้วนนเนี่ยถ้าจะมาจากไทยแลวจะมาเปลี่ยนไปขึ้นลาวจีนเนี่ยสถานีเนี่ยไม่ได้อ้าวมันคนละอยูอค่คนละภาคเมืองกันนะครับ<ม>ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่ากังวลว่าสถานีนี้จะปรมะสบความสำเร็จตามว่าถุประสงค์หรือไม่อ,อ๋อคืออ่าถ้าสมมติว่าเราให้เงินเราไปสร้างไปสร้างใกล้ๆไอสถานีที่ต่อไปจีนได้อ่ะอันเนี้ย make ซ e n ใช่มันก็ทําให้คนเนี่ยเดินทางจากไทยใช่ไหมไป,ปจีนแล้วก็ไปต่อรถไฟลาวจีนไปตุริีได้แต่สถานีเนี่ยที่มาสร้างเนี่ยเป็นคนละภาคเมือง กับสถานีของรถไฟลาวจีเราตรงนี้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือเป็นอะไรทำไมถึงให้เงินมาทำอ่าอันนี้ไม่ทราบได้แต่ว่ามี <c oughs> นะครับอาจจะใกล้เมืองเวิยงจันท์ขึ้นนิดนึงอ่า <c oughs> มันเป็นโนลฟ้ากับที่บอกสานีของราวี <c oughs>